Austin them keep doing your thing. Let these boys keep slipping, man. I'm not into gymnastics, but I'm into flipping things. I tell these women that it's all about the team, Jordan and Pippen, man. So do you wanna join the team? Now tell me, little miss thing. When I saw her walking down the street, she looked so fine. I just had to speak. I asked her name, but she turned away as she walked. All that I could say was, yeah, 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 yeah. All that I could say was, yeah, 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 yeah. All that I
เอาละครับโอ้ยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็เราก็จะมาจับ อ่าน้องแรปเตอร์กับ อ่าจับ ลิงเนาะ ก็ จะเป็นลิงหมูนะ เดี๋ยวอยู่นะลิงลิงหาย เนี่ยลิงแล้วนะ เนาะ ซึ่งของที่เราต้องใช้ก็จะมี เบอร์รี่ม่วง อย่างต่ำยี่สิบถึงสามสิบเม็ดเนาะ ก็ใช้เยอะประมาณนึงเลย แล้วก็เราจะเอายาสลบไปด้วยเพราะว่าเราต้องไปจับแรปเตอร์เนาะ แล้วก็โบล่าไป แล้วก็ของขาด เดี๋ยวเรารอทำหมาครับนึง อ่าได้ละ โอเค แล้วก็ น่าจะพร้อมรบแล้ว เอาเนื้อไปด้วย ขาดอะไรอีกไหม อืมไม่น่านะ เออใช่ลืม ครับที่ขี่ใส่พาราเซอร์แป๊บนึง แอบจับแรปเตอร์มาตัวหนึ่ง เอามาฟาร์มหนังใส่พาราเซอร์เอามาฟาร์มหนังทำที่ขี่พาราเซอร์ ซึ่ง ที่ขี่หนักมากพาราเซอร์ มา เราจะลองขี่พาราเซอร์กันเลยเนาะ โอ้ตอนนี้เร็วอยู่ ประมาณ นี้เรามีชีวิตนี้ โอเค ก็พอได้อยู่ ขอกินข้าว โอเคฟาร์มไม่ได้ไหมเนี่ย ตัดต้นไม้ไม่โดน ฟาร์มแครสเหรอ ก็ได้อยู่สำหรับพาราเซอร์ ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคเราลงมา เรารอ เรารอขี่ raptor ได้ก่อนแล้วค่อยใช้ raptor แว้นไปเนาะ รอขี่ raptor แล้วค่อยใช้ raptor แว้นดีกว่า ตอนนี้เราแว้นมาเองดีกว่า อ่า มีโบล่าอยู่สองอันเนาะ เราก็จะไปดูว่า raptor เนี่ย raptor เกิดยังแป๊บหนึ่งอ่ะได้ละ โอ้ร้อยแปดสิบเลยเหรอ ไม่จับดีกว่าเราใช้ตัวนั้นหน่อยดีแล้ว ตัวนี้น่าจับมากแต่ว่า แต่ว่ามันมีนั่นไง ตัวข้างๆอะเพราะว่าถ้ามันมีตัวข้างๆถึง ถึงแม้เราจะทำมันล้มได้แต่ตัวข้างๆขูดตายอยู่ดี ดังนั้น เราไม่ควรเสี่ยง จะว่าไปก็ยังไม่ได้จับนกเลย เดี๋ยวค่อยจับนกแล้วกัน raptor เกิดยังน่ะ ร้อนอีก แป๊บหนึ่ง รอ cooldown แล้วก็ยังไม่ได้จับ ดิวโลเลยนั่นหรือไดโลโฟนของเรา โดโด ขึ้นแดงนะ อืมไม่เกิด หายวับเลย raptor โผล่มาหน่อย อาณาเขตแดงของ raptor ก็ไกลเนาะ เราก็ ต้องหาต่อไป มีวิธีเดียว หิวน้ำอีก ลงมากินน้ำมัน raptor อยู่เกิดอยู่แถวๆนั้นจะมี จะมีแถวนี้แล้วก็จะมีข้างบนตรงนู้นจะมี ซึ่งข้างๆตรงฝั่งนี้ก็มี แต่มันสูญพันธุ์ไปไหนแล้ว ก็ไม่รู้ หายไปไหนหมดเนี่ย raptor น่ะ ที่มาจะมาจับแล้วไม่มีเลย รู้แล้วว่าหิวน้ำ มีปลาไหมเนี่ย ยังจับนกไม่ได้เนื้อปลาไม่พอ เนื้อปลายังไม่พอ ไปป่าหลังไหม เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ถ้าไม่มีก็ไปป่าหลัง ลองรอดูตรงนี้ก่อน หนังนี่เท่าไหร่อ่ะ แปดเอ็ด ตายทิ้งน้ำตาไหลอ่ะ ฟาร์มตั้งนาน ลืมเก็บไว้บ้านด้วย ดิวโล ดิวโลมีสองตัวเราจะไม่ห้าว ขึ้นทางนู้นดีกว่า ทางนี้มีดิวโล ขอหลักขึ้นแดงหน่อย แรปเตอร์มาหน่อย ไม้จับหน่อย ถ้าอีกสักพักไม่มาจะต้อง สาวว่าลูโดแล้วก็ไปเปิดอีกทีตอน เจอแรปเตอร์ ซึ่งมันก็ ว้าวโล่งโจ้ง คาโน่ ถ้าจะไม่ผิดสองร้อยกว่าเลยนะเวลอะ ยาเมโต คาโน่ เราคุยกันได้คาโน่ คาโน่เราคุยกันได้คาโน่ เขตแดงคาโน่ โอ้ยไม่ต้องปล่อยอาณาเขตก็ได้ ยาเมโร่เหนื่อย โอ้ยจุกสามพันล้านปีแสง โอ้โห อือหือ ทีเดียวตาย โอ้ย วันนี้จะได้จับไหมเนี่ย งั้นเราก็ได้เวลาพิชัยแล้วเนาะ คาโน่เอ๋ยจะมาเป็นอาหารเย็นซะ มาเด็กแก๊ง มา ไปจัดการมัน ไปจัดการคาโน่ซะ จงไปจัดการคาโน่ซะ เออไอตัวนี้ก็แท้งดีนะ ตัวนี้ เลือดมันเท่านี้นะ เกาะนี่ไม่รู้ ต้อง เดี๋ยวจะลองน่าจะลองจับสามเขาในคลิปหน้าเนาะ ลองไปหลายรอบแล้วแล้วก็ตายไปหลายรอบอยู่เหมือนกัน ตามมากันอยู่ไหมนะ โดโด้ล่ะ โดโด้ล่ะ โดโด้อะ โดโด้ อย่านิ่งสิลูก โอ้ยโดโด้ก็เดินช้า แรปเตอร์ก็ไวเกิน เอ๊ ถ้าจะไม่ผิดตายตรงแถวๆนู้นใกล้แล้ว ยังไม่ใช่ คาโน่น่าจะเฝ้าศพอยู่ โดโด้วิ่งมา เดี๋ยวตัดไปเลยเนาะ มาแล้วก็เจอคาโน่แล้วเนาะ รอทีมพร้อมก่อน โดโด้เขาจะบวกกันแล้ว จัดการลูก ไปจัดการมัน ตบมัน ไม่ไปเก็บศพแป๊บนึงเดี๋ยวมาช่วย แป๊บลูก เสียวตาย หาศพไม่เจอ หาศพไม่เจอ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้จุ๊กแถวไหนเนี่ย นี่ไง เนาะ มาแล้ว มาช่วยแล้ว เนาะ ไม่ชนะอยู่นะแรปเตอร์ยังไม่ตาย โดโด้ตายเพราะคาโน่ โดโด้หายกตี้เลยนี่ จัดการมันจัดการมันฆ่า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 มัน แรปเตอร์สู้ แรปเตอร์สู้เขา สู้เขาลูกพ่อ แม่น้ำเมนหลักเราตายหมดเลย โดโด้เมนหลักเราได้ตายเป็นแลนได้ตายไปเรียบร้อยเหรียญ จากคลิปจับจากคลิปจับโดโด้เอ้ยไม่ใช่คลิปจับโดโด้จากคลิปจับแรปเตอร์จะกลายเป็นคลิปฟัดกับ คาโน่แล้วนะ รี stamina ครับ โอเควิ่งไปแล้ว มาแล้ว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  คาโน่ แรปเตอร์ตาย ตายหมดทีมเลยเหรอ โอ้โห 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 ตายยกตี้เลยอ่ะ เหลือแค่ลิงละ ต้องมานั่งจับแรปเตอร์ใหม่เหรอ แต่ถ้าจับคาโน่ได้ก็ โอ้ยแมงมุม โอ้ยไม่มีของฮัลโหล สามเจ็ดแปดโดโดวัต โดโดเราเหรอ พอมันไงหนีศึกมาอยู่นี่เนี่ย ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว อ่าอัพมีลีไปเลย แบกไปฟัดกับมันลูกพ่อ ไปจัดการ target เราเหรอ เจริญพร เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เลือดร้อยสิบ มันตีเราทีเดียวตาย <gasps> ไม่วิ่งก็ต้องวิ่งแล้ววะ ไม่วิ่งก็โดนปลาหินตายอ่ะ อยู่ฝั่งโน้นสินะ โดโด้เรากำลังฟัดกับมันอยู่ กำลังว่ายไปช่วย อืมถึกอยู่เหมือนกันนะ สามสิบเก้าคิวคาโน่ อันนี้ใช้วูดกับไฟเบอร์ ครับนะ อ่า เสียดายสุดคือแรปเตอร์เนี่ย วูดสิวูด โอ้ยพักหายใจ อยู่โน่น วูดแล้วก็ไฟเบอร์ วูดอีกสอง โอเคได้ละ หายทั้งแก๊ง โอ้ยแทนที่จะ สู้กับตัวอะไรสู้กับมดเนี่ยนะ เฮ้ยแต่มดเยอะอยู่มดเยอะอยู่เฮ้ย เฮ้ยตาย เฮ้ย เฮ้ยปล่อยไปเถอะเฮ้ยเฮ้ย ทำไมไม่โดน คาโน่ฆ่าเราพวกนี้เนี่ย จิลาตินลอมิด พังไหมเนี่ยโอ้ มองอะไรไม่เห็นแล้ว พรามพาราเซอร์ซาโด แล้วของเราล่ะ ประเด็นคือแล้วของเราล่ะ ไอเทมแคช โดโด โดโด นี่ของเรา โยนทิ้งไว้ก่อน คาโน่เองอยู่ไหน มันจะวิ่งกลับไปแล้วมั้ง มาเรามาสานต่อภารกิจแล้วให้รู้เรื่องกันเถอะ แต่ทีมนั้นก็ถือว่าเกือบฆ่า คาโน่ได้เลยนะ แค่เกือบ เสียดายแรปเตอร์ตายไปสองตัวแล้ว ซาบซึ้ง ฆ่าแรปเตอร์ไปห้าตัว เดี๋ยวนะถ้าเกิดเราเปิดทอชไปเราจะเห็นไหมนะ เอ๊ะไม่มีคาโน่ แล้วคาโน่ คาโน่จำได้มันใกล้ตายแล้วนี่ ฆ่าคาโน่ได้ของดีเลยอะ เอาจริงๆ ต้องมี ต้องมีแน่ๆ ไปห้าวกับคาโน่ทำไม เออ ก็แค่อยากลองเฉยๆ ไม่ได้ตอบปัญหาคุณแล้วนะ ว่าทำไมเราถึงต้องลองกับคาโน่ แล้วไปลองทำไมถึงรู้ว่าตายนะเหรอ ก็อยากลองปะล่ะ ก็ห้าวปะล่ะ เออ อันจริงๆก็คือโง่นั่นแหละ เออแล้วมันเหลือเช้า เหลือแค่ลิงตัวเดียว ก็ได้ ลิงก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปจับเมนใหม่ แรปเตอร์ผู้แข็งแกร่งได้จากเราไปแล้ว หืม อีหยังอะไดโลโฟ ห้าวห้าว ซัดเดิลเข้าไปครับใหม่ก็ได้แต่ว่า ไม่มีของอะไรแล้วใช่ไหมะส่วนมากของจะใส่อยู่กับ แรปเตอร์ สี่จุดสี่แดช มันมาเราถอย เห็นแหลมๆสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนั่นไหม นั่นแหละศพเรา เราผู้อยู่ดีๆก็เดินไปเจอสับเดินไปเจอคาโน่เลือดเหลือสี่ร้อย แล้วโดนคาโน่หลอยตาย อย่าหันหลังมาน่ะ อืม อ่า แล้วมันก็วิ่งไปฆ่าเกาะนู้นเรียบร้อยแล้ว เกาะนี้เป็นของเราแล้ว หา raptor ต่อ โอ้ย เป็นคลิปอะไรนะ คลิปที่ หายทั้งทีมน่ะ เพิ่งได้ของมาไปใส่เอใส่ เอนะ พาราเซย พาราเซยแล้วก็ล่วงซะแล้ว โดนคาโน่สอยล่วงด้วยความรวดเร็วเลือดพันหนึ่ง แต่ทำทีมนั้นก็ถือว่าถึกอยู่ เมื่อเทียบเทียบกับอันอื่นๆที่เคยผ่านมา แต่ยังไงก็อยากจับ raptor อยู่เดียว raptor เองวะ ดิวโล ถ้า raptor เอกเรามีโบล่าสองอันเราล็อกสองตัว แล้วก็ตีคู่ได้เลยนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้อาจจะต้องคับโบล่าอีกอันหนึ่ง เอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มฟาร์มใหม่กันดีกว่าเนาะ อันเก่าก็ปล่อยไปเถอะ เนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยทีหลัง งั้นอยู่ในก็จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ